ยินดีต้อนรับสู่ช่อง FBA89 Official วันนี้เรามีบอล 5 คู่มาวิเคราะห์กัน ถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
คู่แรกคู่เด็ดวันนี้ เอ๊าก์สบวร์กทำผลงานช่วงหลังได้ดีกว่า และได้เล่นในบ้านด้วย โอกาสลุ้น 3 คะแนนมีมากกว่าทีมเยือนไฮเดนไฮม์ที่เป็นบ๊วยของลีกและเสียประตูเยอะมาก เจอกันชั่วโมงนี้เอ๊าก์สบวร์กเช็คบิลชนะได้แน่ ตามมาที่คู่ 2 แอร์เบ ไลป์ซิกเพิ่งตกรอบเดฟเอเบโปคาวทำให้ต้องมาเน้นในลีกอย่างเต็มที่ ซึ่งตามศักยภาพแล้วสามารถกลับมาชนะไม่ยาก เพราะเล่นในบ้าน และเจอกับโวล์ฟสบวร์กที่กำลังเป๋แพ้มา 3 นัดติด ดูแล้วไลป์ซิกลุ้นยิงขาด 2 ลูกได้ คู่ 3 ต่างแพ้เกมล่าสุดมาเหมือนกัน ทั้งที่ทำได้ดีก่อนหน้านี้ อูดิเนเซ่เล่นในบ้านที่ช่วงหลังมักไม่ค่อยพลาดกับทีมระดับเดียวกัน ขณะที่ทางซัสซูโอโลเป็นบอลเกมบุกธรรมชาติ นัดนี้วัดกันที่เกมรับ ซึ่งดูแล้วเจ้าบ้านน่าไว้ใจกว่าที่จะคว้าชัยไปครอง คู่ 4 ปาร์ม่าถือว่าฮึกเหิมเลยหลังชนะทีมแกร่งอย่างโบโลญญาเกมล่าสุด เกมในบ้านช่วงที่ผ่านมาหากไม่ยากเกินไป มักไม่ค่อยพลาด ด้านเวโรนาคงมาเน้นเกมรัดกุมเป็นหลัก แต่เกมโดยรวมของทีมยังน่าห่วง เกมรุกไม่ดี เกมรับก็ไม่ดีด้วย นัดนี้เจ้าบ้านคงคว้าชัยไปครองได้สำเร็จ คู่สุดท้าย เครโมเนเซ่ต้องพยายามกลับมาคว้าชัยชนะให้ได้ หลังแย่มาต่อเนื่องจนอันดับร่วงลงมาเรื่อยๆ ด้านเจนัวช่วงหลังถือว่าทำได้ดีเลย มาแพ้ 2 เกมยากที่ผ่านมา วัดกันตอนนี้ส่งบอลทีมเยือนดีกว่า น่าจะลุ้นถึงชนะได้เลย